หนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอด ยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงิน หนูเป็นคนกลาง หนูรักแม่หนูรักยิวหนูไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อ หนูต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอด
กลายเป็นอีกหนึ่งกระแสข่าวร้อนในวงการบันเทิงอยู่ขณะนี้ค่ะจากกรณีเรื่องราวของคุณแม่เกตุนะคะคุณแม่ของสาวเจนนี่รัชนกหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งก็คือค่ะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองเนี่ยทางด้านของคุณแม่เกตุได้ออกมาไลฟ์สดนะคะพร้อมกับมีการปล่อยโฮกลางไลฟ์สดด้วยซึ่งคุณแม่เกตุเนี่ยก็ได้ยอมรับนะคะและชี้แจงถึงประเด็นดราม่าต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับหนี้สินนะคะและความสัมพันธ์กับลูกๆพร้อมกับบอกนะคะว่าอดทนแล้วก็ทบทวนมาประมาณ3ปีนะคะอดทนมาตลอดคุณผู้ชมยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของแม่เกตุกันค่ะ
อดทนและก็ทบทวนมาประมาณ3 ปี อดทนมาตลอดค่ะ แต่ในเมื่อวันนี้ลูกเปิดแล้ว ก็เปิดค่ะ เรื่องรถมินิก็เหมือนกันนะคะทำไมทุกคนพูดว่าแม่เกตุเอาไปจำนำแม่เกตุเอาไปควักเผื่อนเพราะมันเป็นรถแม่เกตุค่ะครั้งแรกเป็นรถแม่เกตุค่ะแม่เกตุเป็นคนซื้อให้ลิลลี่ค่ะแม่เกตุเป็นคนซื้อให้ลูก แม่เกตุเป็นคนดาวให้ลิลลี่ค่ะแม่พ่นค่ะ ลิลลี่พ่นสลับกับแม่ค่ะ แม่อยากซื้อของขวัญให้ลูก แม่ไปดาวมาค่ะ แกรอมาจีแจงนี่มันก็ผิดแล้วนี่เนาะ มันผิดนี่แค่แม่ออกมาจีแจงนี่มีแต่คนทำเรื่องรถเรื่องนั่นเรื่องนี้ทุกอย่างไม่ได้เป็นเหมือนที่ทุกคนเห็นทุกคนพูดไง คนมาเล่นว่าแม่เกตุเป็นหนี้แม่เกตุเป็นหนี้แม่เกตุเป็นหนี้ ทุกคนไม่ได้มาอยู่จุดนี้ ส่วนเป็นหนี้ก็เป็นหนี้ค่ะ ไอ้ส่วนที่ว่าทำก็คือทำไม่รู้สึกปวดแล้วมันพูดอะไรก็คือมันผิดหมดนี่เนาะพูดแล้วมันผิดหมดนี่ มันผิดทุกอย่างนี่แต่ก็อยากจะพูดอยู่ดีอะ
ซึ่งก็เรียกได้ว่าคุณผู้ชมภายหลังจากที่ทางด้านของแม่เกตุนะคะมีการออกมาไลฟ์สดไปแล้วต่อมาทางด้านของสาวเจนนี่รัชนกนะคะหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเองเธอก็ออกมาไลฟ์สดนะคะอีกมุมหนึ่งของเธอด้วยเช่นกันซึ่งบางช่วงบางตอนนะคะในการไลฟ์สดเจนนี่เองเนี่ยก็ได้บอกนะคะว่าการที่วันนี้เรื่องราวมันเป็นอย่างนี้แม่เจ็บปวดหนูเจ็บปวดนะคะลิลลี่เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดหมดนะคะทุกๆครั้งที่หนูทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอดคุยดีกันได้ก็ไม่เกิน3คำ4คำปัดเข้าเรื่องเงินตลอดนะคะและเจนนี่เนี่ยก็ได้เผยอีกด้วยนะคะว่าหนูกับยิวเกือบเลิกกันเพราะว่าเรื่องเงินของแม่มาตลอดนี่ก็คือสิ่งที่เจนนี่นะคะได้ชี้แจงอีกมุมนึงนะคะบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดนี่แหละยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเจนนี่กันค่ะ
เปลี่ยนตัวเองหนูรู้ว่าวันนี้การที่เรื่องราวมันเป็นแบบนี้แม่เจ็บปวดหนูเจ็บปวดลิลลี่เจ็บปวดทุกคนเจ็บปวดหมดไม่มีใครมาอยากให้คนมาด่าแม่ของตัวเองแม้กระทั่งเจนนี่เองถูกไหมแต่ที่เราต้องทำเพราะว่ามันไม่ไหวแล้ว ทุกเช้าทุกก่อนนอนทุกตอนบ่ายตอนเที่ยงหนูทะเลาะกับแม่เรื่องเงินตลอด คุยดีกันไม่เกิน3 คำ 4 คำปัดเข้าเรื่องเงินตลอด หนูกับยิวเกือบเลิกกันก็เพราะเรื่องเงินของแม่มาตลอด ยิวกับแม่ต้องเกลียดกันก็เพราะเรื่องเงิน หนูเป็นคนกลาง หนูรักแม่หนูรักยิวหนูไม่อยากให้ยูจินขาดพ่อ หนูต้องอดทนกับเรื่องนี้มาตลอด ทุกวันนี้หนูต้อง balance เวลา หนูต้องทำยังไงก็ได้ให้แม่ ไม่เจอยิวหนูต้องทำยังไงก็ได้ให้ยิวอะไม่ต้องมารับรู้เรื่องแม่หนูต้องปิดบังไว้ในใจตลอด เพราะหนูไม่อยากให้ทั้งคู่ต้องมาทะเลาะกันพอเวลาทั้งคู่ต้องทะเลาะกันคนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือเจนนี่ก็คือหนู ทุกครั้งที่แม่ขอเงินลิลลี่ทุกครั้งที่ลิลลี่ร้องไห้ทะเลาะกับแม่คนที่เจ็บปวดก็คือหนู การที่หนูออกมาพูดแบบนี้ คนที่เจ็บปวดที่สุดก็คือหนูเหมือนกัน จนถึงตอนนี้หนูมาพูดเรื่องแม่หนูก็ยังบอกว่าหนูรักแม่ที่สุด หลายคนบอกว่าให้หนูตัดแม่ออกจากชีวิต มีคนบอกว่าให้หนูแบบเลิกคุยกับแม่หนูทำไม่เคยได้สุดท้ายหนูก็แพ้หนูก็ใจอ่อนกับแม่ตลอดเพราะหนูรักแม่ อยากให้แม่ดีขึ้น อยากให้แม่ไปในทางที่ถูกที่ควร ไม่อยากให้แม่หลงผิดไม่อยากให้แม่ไลฟ์สดไม่อยากให้แม่โพสต์ ไม่อยากให้แม่ยืมเงินคนนั้นไม่อยากให้แม่มีแฟนไม่อยากให้แม่ยุ่งกับคนนี้ หนูเป็นห่วงแม่มาตลอด
คุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าทั้งทางฝั่งของแม่เกตุนะคะรวมถึงเจนนี่เองต่างคนก็ต่างมีการออกมาไลฟ์สดชี้แจงในมุมของตัวเองไปเป็นที่เรียบร้อยก็เอาเป็นว่าหลังจากนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างครอบครัวของสาวเจนนี่หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปคุณผู้ชมและทางด้านฝั่งของแม่เกตุกับเจนนี่เองจะออกมาเคลื่อนไหวอะไรอีกไหมหลังจากนี้นะคะอันนี้เราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ